สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนเพจ สวัสดี พี่ๆไลน์กลุ่มแล้วก็ช่อง YouTube นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งหัดเริ่มเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะฮะ ใครที่อยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นแบบไหนทำเมนูไหนอร่อย ผมก็แนะนำเลยของผมนั้นชอบย่างนะครับ เพราะน้องเขาจะ หอมแล้วก็หวานมากนะครับ แล้วก็แกะง่ายด้วยนะครับนี่ครับหอยขมยักษ์รัตนะ อ่าขนาดความใหญ่กว้างนะฮะเนี่ยเท่ากล่องไฟขีด ตาพญานาคนะฮะ เนาะน้องหงสอนนี้ด้วยนี่ เนี่ยอ่ะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไฟตรงสองน้องหอยเลยอ่ะเนี่ย
มันสะท้อนไง
อ่าสะท้อนเออใช่ใช่ใช่อ่านี่นะครับ คือเท่ากล่องไม้ขีดนะฮะ เท่ากันเลยนะครับ เห็นนะฮะ เท่ากันเลย ตัวนี้อายุ อ่าแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนนะครับไล่ๆใกล้เคียงกันนิดหนึ่งบางตัวมีน้องหอยด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ เนื้อเขาปิ้นออกมา ถ้ามีความแตกเสียหายอย่างนี้เราไม่ส่งให้ลูกค้า เราจะอ่าไว้ทานแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์อ่ากินจริง กินจริง ๆ นะครับ เนี่ยแตกนิดเดียวเองนะตูดนิดเดียวนี่จะรักษาได้อยู่ กินจริง ๆ แล้วก็ ขายจริงส่งจริงนะฮะเรามีของจริง ๆ เราไม่ได้ทำกันเป็นอ่า เล่นๆนะครับ บางทีท่านก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับมิจฉาชีพอาจจะไม่มีภาพสดๆให้ดูอย่างนี้ ท่านก็อาจจะเสียทรัพย์ แล้วก็อาจจะโดนหลอกได้นะครับ ก็ฝาก ถึงพี่น้องด้วยครับ ว่าจะแซ่บไม่แซ่บ อร่อยไม่อร่อย คลิปต่อไปรู้เรื่องครับ ขอบคุณครับ